ตั้งแถวเลยครับตั้งแถว นักเรียนและลูกเสือครับเชิญครับตั้งแถวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถึง 17และลูกเสือนะครับนะฮะ ตั้งแถวเลยครับ หันหน้าไปทางตะวันนะฮะ ครับขณะนี้ก็มีท่านนายอำเภอสนามชัยเขตนะครับท่านคงจิตนะครับม่วงมงคลนะฮะ ท่านนายอำเภอสนามชัยเขตก็ ให้เกียรตินะของเขตเราตลอดเวลาครับท่านก็มาร่วมงานทุกครั้งนะฮะ นักเรียนที่ถือป้ายครับลงไปสู่สนามได้เลยครับ ขณะนี้นักข่าวก็มาทำข่าวนะครับคุณพี่สมยศเย็นใจนะครับ วันนี้จะมีสเก็ตข่าวมีออกทีวี หลายช่องนะครับวันนี้นะครับ รวมทั้งได้รับการอนุเคราะห์จากอีทวอเตอร์นะฮะนักเรียนก็จะมีน้ำดื่ม ตลอดเวลานะครับรถของอีทวอเตอร์ก็จอดอยู่หลังเต็นท์อำนวยการแห่งนี้นะครับ นักเรียนที่ ถือน้ำก็ไปใช้บริการได้ครับอีทวอเตอร์นะครับขอบคุณอย่างสูง ขณะนี้ท่านประธานก็กำลัง ออกจากการเช็คนะครับที่แบบนี้แล้วนะครับ อีกประมาณสัก30 นาทีก็จะเดินทางมาถึงนะครับ หันหน้าไปทางโน้นครับหันหน้าไปกองบริการครับคุณครูครับ ใต้หันหน้าไปกองบริการครับ
พอดีพี่ไปเอาแล้วเขาบอกว่าเอามาหมดแล้ว พอดีไม่รู้
ครับลงมาสนามไม่เจอทีเลยนะครับนะฮะ นะครับซึ่ง ท่านผู้ในการเขตของเราแบบมีเรื่องต้องเต็มที่นะครับทั้งนักเรียนทั้งที่เขตสุขภาพนะครับแล้วก็ ลูกเสือชมรมลูกเสือนะครับ
ตัวไหนก็เหมือนกันแหละเสือกว่ะ
สำหรับท่านที่จะมารับ โล่รางวัลและเกียรติบัตรนะครับขอให้ท่านได้ ไปรายงานตัวนะครับที่คณะเจ้าหน้าที่ที่กองบริการนะครับเพื่อที่จะได้ ทำพิธีมอบให้ท่านอย่างสมเกียรตินะครับแล้วก็ลื่นไหล นะตามเวลาที่กำหนดนะครับ
ค่ะนั่นเป็นข้อมูลที่สำคัญจากท่านผู้อำนวยการสถานนิเทศศึกษาและเยาวชนท่านสมานไทยมงคลนะคะ ช่วงนี้รับทราบจากทางทีมงานของเรานะคะท่านรองได้มาแจ้งว่าท่านประธานในพิธีได้มาด้วยความกรุณาอย่างสูงยิ่งค่ะแต่ท่านรองเลขาธิการสภาการศึกษานะคะท่านอยู่อุไรรัตน์สองบุญนำนะคะ อยู่ตรงบริเวณปั๊มเชฟของค่ะทีมข่าวเราก็น่าจะไม่เกิน 30 นาทีก็จะมาถึงบริเวณงานมหกรรมวิชาการครั้งที่8ของเราชาว เขต2ในวันนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับตัวแทนทุกท่านค่ะที่นำลูกๆมาร่วมงานร่วมพิธีเปิดในวันนี้นะคะเตรียมความพร้อมไว้ให้เรียบร้อยเลย ทราบว่าวันนี้ที่ทางการส่วนของเราได้คุณครูรวมไปถึงผู้ใช้เพื่อการศึกษานำลูกของเรามาร่วมรับประทานค่ะที่จะได้ในวันนี้หลายร้อยคนจริงๆแล้วก่อนที่จะบอกเลยว่าวันนี้จะมีมาร่วมงานแล้ว
โอ้พอเลยพี่
เพราะฉะนั้นขอขอบคุณสำหรับความร่วมมือในช่วงนี้อย่างท่านผู้บริหารคณะคุณนักเรียนผู้ปกครอง ที่ให้ความร่วมมือในวันนี้การแสดงที่ร่วมงานในคืนวันนี้ทราบแล้วค่ะว่า นักเรียนการศึกษา ซึ่งเป็น หลักสำคัญในการจะนำสู่การพัฒนาเป็นความร่วมมือความเอื้อเฟื้อและช่วยเหลือของจังหวัดของเรา และก็จังหวัด และก็มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็หลายร้อยชีวิตจะมาร่วมแสดงความคิดเห็นในวันนี้นะคะเป็นความร่วมมือร่วมใจจากลูกๆของเราทุกคนเลย สำนักงานสิทธิผู้การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต2วันนี้นะคะขอบคุณจริงๆที่ของเราอย่างยิ่งใหญ่เป็นความตั้งใจของเราชาวเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต2ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีซึ่ง จะต้องเอ่ยนามท่านบ่อยๆนะคะเพราะว่างบประมาณที่นำมาใช้ในการจัดเตรียมไม่ว่าจะเตรียมก่อนเตรียมวันนี้เตรียมพรุ่งนี้ เป็นความกรุณาอย่างสูงยิ่งจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะท่านมีงบประมาณสนับสนุนมาส่วนหนึ่งเราได้รับความร่วมมือจาก ส่วน